สำหรับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ของเราจัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถฝากเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรมาหาบิ๊กโดยตรงก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจตี๋รถสวยนะคะ แล้วก็โซเชียลมีเดียทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับบิ๊กที่โชว์รูมตี๋รถสวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาแนะนำรถสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับรถที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ จะโฉบเฉี่ยวนะคะ รับกับตัวโครเมียมด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวคิ้วนะคะแล้วก็ถัดมาจะมีโลโก้เด่นชัดเลยตรงกลางเลยนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้านั่นเอง ส่วนกระจังหน้านะคะ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ลงตัวกับตัวรถมากๆเลย กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก เลยนะคะ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กจากศูนย์เลยนะคะ เป็น ล้อแม็กอลอยนะคะ ตัวนี้สีดำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ถัดมาที่สับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยอุปกรณ์โครเมียมนะคะ นิดหน่อยนะ ออกแบบมาลงตัวมากๆเลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ สองจุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในของตัวรถกันนะคะ ภายในนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนั่นเอง สะอาดแล้วก็สว่างสะอาดตามากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆกันภายในตัวรถคันนี้นะคะ ภายในนะคะ ฟังก์ชันข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัว ปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นกุญแจ Create มานะคะ ตัวนี้สามารถนะคะกดปุ่ม Start หรือปุ่ม Push Control R ตัวปุ่ม Start ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะในส่วนของฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงได้นะคะ ในขณะขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เลขไมล์แท้ๆนะคะ วิ่งเพียงนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์แท้รับประกันได้นะคะ ไม่มีตัดต่อไมล์มา ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างที่จะลงตัวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้สามารถนะคะเล่นได้ เอ็ม พี สาม วิทยุนะคะ หรือจะเสียบบลูทูธก็ได้ แอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ระบบ อ่า manual นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์จไฟสำรองนะคะ ก็มีให้นะคะ เกียร์เขาจะขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ ที่ใส่ ของนะคะ ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ที่วางแก้วน้ำให้มาทั้งหมดสองช่องนะคะอ่ะถัดมาค่ะในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะนะคะ เขาจะได้เป็นเบาะสีเบจค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่ขาดแล้วก็ไม่เปื้อนด้วยนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยให้มาค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลย ตัวนี้แอร์แบ็กรอบคันเลยนะคะ รับรองได้เลยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็รองรับผู้โดยสารได้สามถึง สองถึงสาม คนได้เลยนะคะ ถ้าคนตัวเล็กๆหน่อยก็อัดได้เลยสี่คนนะคะ มีช่องชาร์จไฟสำรองให้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาคันนี้กันค่ะ สำหรับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แแปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ของเราจัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถฝากเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรมาหาบิ๊กโดยตรงก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ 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 สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้าจะพาชมรถอะไรนะคะ ติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ